สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องอาชีพแก้จนBELLนะครับ สอนทำปลาหมึกย่างแบบมืออาชีพนะครับ จากประสบการณ์จริงนะครับนี่ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จะเอา ภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆกันนะครับเนาะที่กำลังมองหาอาชีพครับ ขายของคนเดียวได้นะครับ สร้างยอดขายไปเลี้ยงครอบครัวได้สบายนะครับ หลายท่านก็บอกว่าจะออกจากอีกไม่กี่ปีก็จะออกจากโรงงานนะครับ อยากทำเหมือนผมนะครับ ก็จัดไปเลยครับสบายๆนะครับเนาะ อยู่บ้านนะครับขายของครับสบายครับตื่นเช้านับตังค์นะครับเนาะ ก็ชิวๆครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับดูนะครับ ลูกค้าก็มารอยืนซื้อปลาหมึกย่างเหมือนเดิมนะครับ ที่เด็ดของเขาก็ร้านผมก็น่าจะเป็นน้ำจิ้มแหละครับเนาะน้ำจิ้มเราต้อง ปลาหมึกไข่หมดแล้วนะครับตอนนั้นผมยังขายไม่ทันนะครับปลาหมึกไข่ที่เอาขึ้นมา โชว์นะครับปลาหมึกไข่หมดไปแล้วนะครับขายดีเกินนะครับปลาหมึกไข่นะครับเนาะ อ่า ก็ยอดขายวันนี้ผมทำมาประมาณสามสิบกว่าโลนะครับเนาะ รวมไข่รวมทุกอย่างนะครับ ถ้าน้ำจิ้มหมดนั้นก็จะได้รายได้ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าหมดถังนะครับถังนั้นก็น่าจะประมาณ สิบโลน่าจะถึงนะครับผมก็ไม่ได้ชั่งกันแต่น่าจะถึงนะครับเนาะ ถังใหญ่พอสมควรนะครับเพื่อนๆดูสิครับ อืม ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลัง หาอาชีพนะครับตกงานครับอยากขายของนะครับ ไม่รู้จะขายอะไรนะครับเนาะในอาชีพแบบนี้นะครับก็ดูหลายๆอาชีพครับเนาะ ที่เขาสอนกันครับ มีหลายอาชีพมีหลายอาชีพมากครับ อยู่ยังไงเราก็จะเจออาชีพเราเองนะครับเนาะ ในการมีอาชีพเป็นของตัวเองนั้น ก็เป็นลาภอันประเสริฐเลยนะครับ สำหรับผมนะครับเนาะ ผมไม่ต้องมีอาชีพที่มันเลิศหรู มีตึกมีอะไรแต่ผมมีแค่นี้ผมสบายใจแล้วนะครับเนาะได้เจอหน้าลูกค้า ขายของแบบนี้ครับเนาะ นี่ครับ เอามาให้ชมนะครับบรรยากาศอาจจะไม่คึกคักเท่าไหร่นะครับคนอาจจะไม่ลุมซื้อมากเท่าไหร่ แต่ก็มาเรื่อยๆนะครับไม่ขาดสายนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อนะครับเนาะผมถ่ายแล้วเอามาลงให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ <coughs> ใครที่อยากมีความรู้เรื่องการทำปลาหมึกย่างขายนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูในคลิปผมได้เรื่อยๆนะครับเนาะผมก็ได้อธิบายไว้หมดแล้วนะครับว่า มันสามารถสร้างรายได้ได้ดีมากเหมือนกันนะครับเนาะ จากการขาย หลายๆอย่างของผมนะครับ แต่ในตลาดทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็มี หลายอย่างนะครับที่ขายดีนะครับให้เพื่อนๆไปเดินดูได้นะครับเนาะ เห็นไหมลูกค้ามาจะยังจะไม่ขาดสายเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ก็ถ้าจะลงทุนขายใหม่ๆผมแนะนำให้เพื่อนๆขายคางก่อนเลยนะครับ ไอ้ของที่หาได้ง่ายๆนะครับอย่าคิด ไอ้ที่มันยากๆก่อนนะครับคิดไอ้ที่มันง่ายๆก่อนนะครับที่เราสามารถทำแบบ ปุ๊บแล้วเราขายได้เลยนะครับ แค่เรากล้าขายครั้งแรกนั่นแหละครับครั้งต่อไปมันจะง่ายเองครับ ขายใหม่ๆนะครับหาอะไรขายที่มันง่ายๆครับ แล้วทุกอย่างมันจะง่ายครับ แบบผมครับเมื่อก่อนโอ้ยอายครับขายของเป็นอาชีพที่อาย เมื่อก่อนผมทำงานบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ ได้เงินเดือนประมาณ สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับ ค่าเบี้ยเลี้ยงออกต่างจังหวัดอีกวันละเจ็ดร้อยนะครับ ไม่พอครับเงินไม่พอเพราะเราไปใช้ชีวิตแบบ ตอนเย็นมาเราเจอเพื่อนฝูงสังคมเนาะเราไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์ครับ โอ้เงินไม่พอใช้ไม่พอจ่ายครับ สู้ขายของตลาดนัดแบบนี้ไม่ได้นะครับเนาะถึงมันจะร้อนหน่อยแต่เราก็สบายใจเรานะครับเนาะ เราไม่เป็นหนี้นะครับมีเงินเก็บนิดหน่อยนะครับ เออได้คุยได้หยอกเล่นกับลูกค้าอย่างเงี้ยครับเนาะก็สบายนะครับเนาะเนี่ยครับก็ดูร้านผมครับร้านเล็กๆนะครับเราจะจัดใหญ่ก็ได้นะครับ ผมจะจัดใหญ่ก็ได้แต่ ผมว่ามัน เมตรห้าสิบเนี่ยก็พอแล้วสำหรับผมนะครับเพื่อนๆอาจจะเอาโต๊ะสองเมตรก็ได้นะครับ โต๊ะแบบ แบบผมอะผมทำเองนะครับแต่เพื่อนๆไปหาซื้อใน Lazada เลย มันมีนะครับมีหมดเลยครับเมตรยี่สิบ เมตรห้าสิบเมตรแปดสิบถึงสองเมตรนะครับใน Lazada นะครับเนาะ เพื่อนๆไปหาซื้อได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายขอถ่ายทำที่ซื้ออุปกรณ์ปลาหมึก แบบครบจบที่เดียวให้เลยนะครับ ผมว่าบ้านเพื่อนๆก็คงจะมีครับเป็นไทยแฟร์ไอ้พวกทุกอย่างยี่สิบบาทอะไรประมาณนี้นะครับเนาะมันเป็นร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับเนาะ ไม่มันไม่เชิงกับกับว่าร้านยี่สิบบาทนะครับแต่มันเป็นร้านไทยแฟร์มันขายทุกอย่างครับในร้านนั้นน่ะ ขายทุกอย่างจริงๆเลยนะครับโอ้สุดยอด เพื่อนๆที่จะขายใหม่ก็คางนะครับคางหมึกปีกหมึกที่ผมสอนไปครับหนวดหมึกยักษ์นะครับเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องอาศัยระยะเวลาการเราสะสมลูกค้าด้วยนะครับทุกท่าน ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดูคลิปผมปั๊บปุ๊บปั๊บเอ้ยไอ้นี่มันขายดีเว้ย เอ้ยทำไมกูขายไม่ดีเว้ยไม่ได้นะครับว่าไอ้นี่มึงมาหลอกกูหรือเปล่า เนี่ย ไม่ได้นะครับเราต้องคิดบวกครับเราต้องใช้เวลาบ้างนะครับเนาะ ทุกอย่าง เราเป็นลูกน้องเขาเราโดนใช้โดนอะไรเรายังไม่บ่นเลยนะครับแต่สำหรับงานของเราแล้วเราบ่น ทำป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บหยุดเออขายไม่ได้วันสองสามวันหยุดอย่างเงี้ยครับ ก็เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเนาะ อย่างสองสามวันขายไม่ได้เราก็ต้องมาคิดแล้วว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรวะ คนเดินเยอะไหม เออคนก็เดินเยอะแต่ทำไมเราถึงขายไม่ได้อ่ะเป็นที่น้ำจิ้มหรือเปล่า หรือว่าทำไมเราขายไม่ได้ทำเลไม่ดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับเราต้องมาคิด ใหม่นะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยขายไม่ดีเว้ยพอเหอะไอ้ตัวเนี้ยอย่างเงี้ยก็ จบแล้วครับชีวิตเนาะ นี่ครับดูท่านหนึ่งหยิบนี่ประมาณร้อยร้อยยี่หมดนะครับ นี่ครับ ก็เป็นส่วนมากจะเป็นก็จะเป็นลูกค้าหน้าเดิมๆทั้งนั้นนะครับที่มาซื้อของผมนะครับเนาะ เป็นลูกค้าประจำนะครับ เวลาเราย่างเราก็ต้องคุยกับลูกค้าบ้างนะครับไม่ใช่ว่าสักแต่จะย่างว่าว่าคุยกับน้อง เอาแค่นี้พอหรือยังครับอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไปทำหน้าบูดหน้าเครียดคุยกับลูกค้าแล้วไม่ได้นะครับเนาะเราต้องเก็บอารมณ์เราหน่อยนะครับ เราต้องเป็นคนอารมณ์ดีหน่อยนะครับ ลูกค้าเดี๋ยวรอสักพักนะครับเดี๋ยวผมย่างให้นะครับเป็นอะไรแบบเนี้ย นะครับเนาะ อืม ถ้าเป็นภาษาเมืองก็บอกว่า เออเดี๋ยวลูกค้านะครับเดี๋ยวรอกำนะครับเนอะเดี๋ยวผมย่างให้นะครับ ครับเนาะ แล้วเราก็ถ่วงเวลาเข้าไปว่า ผสมน้ำจิ้มได้ไหมหรือว่าแยกน้ำจิ้มอะไรแบบเนี้ยครับพยายามคุยกับลูกค้าให้เขาโยนเวลาเขาหน่อยครับ โยนเวลาให้เขารอนานนะครับแต่ของอร่อยยังไงเขาก็รอนะครับเนาะ เชื่อผม จริงใจกับลูกค้าครับ เนี่ย ก็พี่ผู้ชายคนนั้นเขาก็ยืนแบบเซ็งๆนะไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มันจะย่างเสร็จสักทีวะ <laughs> อย่างพี่พี่ <coughs> พี่ตรงหน้าผมไม่ยืนตัวตรงเลยนะครับยืนเคารพธงชาติเออได้แล้ว นี่ มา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  นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับวิธีการจัดร้านเนี่ย ก็เป็นวิธีดึงดูดลูกค้าเหมือนกันนะครับเนาะ ดึงดูดลูกค้าให้เขาแบบโอ้ยปลาหมึกมาเยอะจังเลยแบบเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ครับเนาะ อืม ก็เป็นเทคนิคที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ อยากให้เพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูนะครับ เออ ก็ย่างปลาหมึกก็ร้อนหน่อยนะครับเนาะ แต่ต้องเน้นไฟแรงนะครับไฟแรง แรงถึงที่สุดนะครับ เพราะถ้าลูกค้ามาเยอะมุงเยอะเนี่ยของผมจะย่างประมาณ เฉลี่ยแล้วประมาณสี่นาทีนะครับผมจะต้องสุกละสามถึงสี่นาทีนะครับ ย่างไม่นานนะครับ เขาก็ปล่อยเขาเรียกไป เราก็ย่างนะครับ เรียกแล้วเขาก็ยืนรอนะครับเนาะ ครับมันก็ไม่มันก็ไม่นานนะครับเวลาย่างนะครับเนาะ <coughs> โอ้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์เราด้วยเหมือนกันนะครับเนาะ ไม่ใช่มาดูคลิปเอ้ยไอ้เชี่ยนี่มันย่างง่ายจังเลยวะ เอ้ยทำไมเราย่างทำไมมันยากจังเลยเนี่ย ไอ้นี่มันโกหกหรือเปล่าเอาอีกละ <laughs> เออ เราก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับเนาะอืม ผมก็ชวนลูกค้าคุยมั่วซั่วครับ ลองครับไอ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 ที่ก้มไปนี่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่เก็บขยะนะเก็บถ่านเอาถ่านขึ้นมาเติมถังนะครับ เติมในถ่านนะครับนี่ นี่ครับ อุ้ยสาธุขอให้วันนี้น้ำจิ้มหมดด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เจ้าป่าเจ้าแดนนะครับ ในการไปขายของครับเราต้องไหว้เจ้าที่นะครับ การไล่ลำเจ้าที่ของผมนี่ผมจะบอกว่าสาธุเจ้าที่เจ้าทางครับ เทพบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาพื้นที่แห่งนี้วันนี้ลูกมาขายของก็ขอให้ลูกขายหมดขายเสี่ยงนะครับ มีเงินมีทองไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ด้วยนะครับต้องพูดแบบนี้นะครับเนาะ เจ้าที่เจ้าทางนี่สำคัญเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆขายของนี่อย่าได้ลบหลู่เรื่องนี้นะครับ เราต้องใส่ให้เขานะครับเพื่อจะเป็นการเปิดทางให้เรานะครับเนาะ นี่ครับ เป็นความเชื่อนะครับแต่ก็ทำมาหลายรุ่นหลายสมัยแล้วนะครับสำหรับคนไทยนะครับเนาะ ก็ทำไปครับอะไรที่จะทำให้ เรามีแรงขับเคลื่อนนะครับทำไปครับ อ่าน้องจะซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อน้องสองน้องสองคน น้องสองคนอ่าในที่สุดก็ไม่ซื้อซวยไป ก็ไม่ได้กินของอร่อยแค่นั้นเองนะครับเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศวันอาทิตย์ที่ สามสิบหรือเปล่าครับใกล้ตรุษจีนนะครับเนาะผมเพิ่งเพิ่งถ่ายวันนี้เลยนะครับ เพิ่งถ่ายเมื่อวานหรือวันนี้เลยนะครับเนาะ ก็เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆนะครับรับชมนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสมากครับกับชีวิตนะครับเนาะ ไม่จำเป็นต้องรวยเหมือนใครเขานะครับบางครั้งคนรวยไม่ไม่แม่งไม่มีเวลาอยู่บ้านเลยนะครับ หาแต่ตังค์นะครับไม่มีเวลาอยู่บ้านเลยนะครับ แต่เรามีโอกาสได้อยู่กับพ่อกับแม่ มีเงินใช้ก็โอเคแล้วนะครับ มีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่นี่ก็แล้วไม่ได้อยู่บ้านอยู่มีแต่เงินไม่ได้อยู่กับครอบครัว ต้องตื่นแต่เช้าเช้ามากไปหาเงิน ชีวิตอยู่เพื่อการหาเงินนี่ ผมว่าไม่ใช่ชีวิตผมนะครับ ชีวิตผมต้อง อยากทำทำครับ มีเงินเก็บเล็กน้อยอยากไปเที่ยวไปไหนได้เที่ยวครับไม่เป็นหนี้ครับสโลแกน ไม่เป็นหนี้เขานะครับ ขายของอารมณ์ดีนะครับแค่นั้นเองครับ สบายสบาย เนาะชีวิตจะต้องมากดดันเรื่องเงินคุณต้องมีบ้านหลังใหญ่โอ้โห มีโรงงานโอ้โหคุณลองไปลงทุนดูดิครับเดี๋ยวนี้ ลงทุนไม่มีเงินหลักล้านหลักแสนเปิดร้านอาหารนะ ไปลงทุนปุ๊บลูกค้ามีเจ๊งอีกเอาละคราวนั้นเครียดใหญ่เลยครับ นะครับการลงทุนสมัยนี้มันเปลี่ยนไปนะครับยุคดิจิตอลมันดิสทับเราหมดแล้วนะครับเนาะ อย่างเราอยู่ในกลุ่ม บ้านเราเนาะอำเภออะไรเราก็ไปเข้ากลุ่มนั้นนะครับไปเข้ากลุ่มนั้นเราก็โพสต์ร้านของเราลงไปนะครับเนาะ เพื่อให้เขารู้นะครับ ออนไลน์ก็สำคัญนะครับเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆเก่งไลฟ์สดเพื่อนๆก็ไลฟ์สดนะครับ ใครถนัดใครถนัดมันนะครับเนาะ เนี่ยครับลูกค้าก็มายืนรอกันครับ ไอคลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อนะครับแต่ผมย่นเวลาย่นเวลาคลิปให้มันไวขึ้นนะครับเนาะเพื่อให้ลูกค้าเอ้ยเพื่อให้ทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับในการรับชมคลิป ของผมนะครับเนาะ นี่ครับ ปลาหมึกย่างนะครับสามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับสบายสบายครับ ชิวๆครับ วัดที่น้ำจิ้มอย่างเดียวนะครับขอน้ำจิ้มหมดเป็นพอนะครับ ปลาหมึกไม่หมดช่างมันนะครับ ขอน้ำจิ้มหมดก็พอนะครับ ยอดเงินดูรู้ที่น้ำจิ้มนะครับ นี่ครับ ก็ขายคนเดียวนะครับเพื่อนๆ ขายคนเดียวนะครับแต่เหนื่อยหน่อยนะครับเนาะ ขายคนเดียวมันก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ขายคนเดียวได้นะครับ อาชีพที่ขายคนเดียวได้เนาะ สำหรับท่านไหนที่กำลังตกงานอยู่มองหาอาชีพอยู่ก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สำหรับผม เมื่อก่อนก็สถานการณ์เดียวกันนะครับ นี่ครับ ก็สงสัยจะต้องมาจบที่อาชีพปลาหมึก แล้วมั้งครับผมนะครับ แต่ผมก็มีเป้าหมายนะครับอนาคตอาจจะมี สองถึงสาม สาขานะครับเนาะ แต่ก็จะจัดร้านให้มันใหญ่ไปเลยนะครับเดี๋ยวเราผมสะสมลูกค้าไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ผมก็จะมี สองถึงสาม สาขาก็พอแล้วเนาะ ขายของ ชิวๆสบาย แค่นั้นนะครับเนาะ <laughs> ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆผมโชคดีกันทุกท่านนะครับเนาะ ที่ดูคลิปผมนะครับขอให้ทุกท่านมีเงินมีทองใช้ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเนาะ มีอาชีพที่เรารักนะครับ สามารถเลี้ยงครอบครัวเพื่อนๆได้ นะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะเพื่อนๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมามากนะครับก็แค่มาบ่น พูดเรื่อยเปื่อยให้เพื่อนๆฟังนะครับเนาะ ยังไงก็ต้องขอเพื่อนๆฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ในช่องของผมไว้ด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมสอนอาชีพปลาหมึกย่างให้เพื่อนๆต่อไปนะครับเนาะ อ่าคลิปนี้ยังไงผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ ก็อาจจะได้ความรู้บ้าง ไร้สาระบ้างก็ ไม่ถือโทษโกรธสากันนะครับเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผมทิ้งท้ายไว้แล้วนะครับนะ เพื่อนๆเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมจะลงคลิปให้ทุกวันนะครับเนาะ ยังไงก็เจอกันใหม่ได้นะครับสวัสดีครับ